นี่จะเป็นสภ.หมอกจำแป่แล้วก็ บ้านกุงไม้สักนะครับ ทางเข้า แต่ตรงแยกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแยกไปทางไปปางอุ๋งนะฮะ ก็คือไปปางอุ๋งที่คนกรุงเทพก็รู้จักกันในฐานะแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็คือจะไปตรงแยกตรงนี้ บ่อน้ำแร่ภูโคนนะครับ ปางตองนะครับปางอุ๋งระยะสามสิบหกกิโลเมตร สวัสดีครับผมม่านพินกับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม ครับ นี่กำลังอยู่บนเส้นทาง จากแม่ฮ่องสอนไปปายนะครับเลยปางหมูนะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับ หมอกครับหมอกข้างทางนะฮะหนาขึ้นเรื่อยๆเมื่อกี้ผมเห็นชื่อ อ่าเขตสถานีตำรวจภูธร หมอกบาบแปะอะไรสักอย่างนะฮะ พูดถึงชื่อนี้อ้าวเจอหมอกเลยครับแสดงว่าที่นี่หมอกเยอะมาก ตรงนี้เหมือนกับเป็นบนยอดเขานะฮะแล้วก็หมอกเยอะนะ นะครับข้างทางหมอก วันนี้ประมาณเก้าโมงเช้านะครับ ข้างล่างและไกลออกไปหน่อยก็มองอะไรไม่เห็นนะครับเป็นหมอก นะ ใครขับรถมาแม่ฮ่องสอนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับหนทางลงเขายาวหนึ่งกิโลเมตร เรื่องหมอกเรื่องเส้นทางภูเขานะครับใครยังไม่มีประสบการณ์ภูเขาเนี่ยก็ ควรจะเริ่มฟิตซ้อมมาก่อนก่อนที่จะขับรถมาแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ครับข้างหน้าก็เป็นหมอกจางๆนะครับ